สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เนาะลูกล่าเมืองอุบลก็จะมาทำไก่ผัดขิงนะคะ Let's see how I'm cook the uh, fried chicken with ginger, and this is you can make for yourself also. This is the healthy food, I'm confirm นะคะ เราก็จะมีไก่เนาะมีกระเทียมนะคะ กระเทียมสับเนาะ chicken, garlic, spring onion ต้นหอมนะคะ ต้นหอมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ginger, and this is uh, I take take out the skin, take off the skin and then cut little bit small like this. แล้วก็อันนี้เป็นเห็ดหูหนูนะคะ ear mushroom. You have to cut it per uh, little little small piece from this is like this. แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นมะเขือเทศนะคะ tomato. This is uh, you can use or you uh, don't want to use is okay, but today I have no paprika chili. I put the lemon or I put the tomato on it. แล้วก็อันนี้นะคะเป็น onion อันนี้ก็จะเป็นหัวหอมนะคะ แล้วก็ ginger, and I have to use this is oyster sauce and this is a bean sauce, bean sauce, yeah, this is bean sauce. ซีอิ๊วขาวนะคะซีอิ๊วขาวเนาะก็มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ว่ามีขั้นตอนวิธีการทำยังไงบ้างเนาะมาลุยกันเลยจ้า ไก่นี่ลูกล่าเมืองอุบลหมักแล้วนะคะ หมักด้วยซอสหอยเนาะซอสหอยนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะผงเอ่อรสดีนิดหน่อยนะคะ อันนี้เราก็ตั้งไฟให้เดือดนะคะ จากนั้นเนาะลูกล่าเมืองอุบลจะใส่เอ่อหนังไก่นะคะ หนังไก่ลงไปทำให้เขาเป็นน้ำมันเนาะเอากระเทียมลงไปผัดนะคะ ถ้าใครที่ไม่มีหนังไก่ก็ใส่เป็นน้ำมันลงไปได้เลยนะคะ อันนี้ไฟก็ค่อนข้างจะร้อนเนาะลูกล่าเมืองอุบลจะใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้เขาได้เจียว ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือเล็กน้อยเนาะ จากนั้นนะคะเราก็ จะผัดนะคะ เอาเนื้อไก่ลงไปผัดนะคะ ผัดให้เขาหอมเนาะ หอม ให้กระเทียม พริกไทยเข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่นะคะ มะเขือเทศเนาะ ขิงนะคะ แล้วก็หัวหอมเนาะ ลงไปผัดนะคะ ใครที่ไม่ใส่มะเขือเทศนี่สามารถใส่เป็นพริกพริกชี้ฟ้าได้นะคะพริกชี้ฟ้าหรือว่าพริกปาปริก้าได้เนาะ นี่ลูกหล้าเมืองบนก็จะใส่น้ำนิดนึงนะคะ ลูกหล้าเมืองบนใส่น้ำเอ่อลงไปใน อุปกรณ์หมักนะคะ ก็มีน้ำนิดนึงเนาะ จากนั้นนะคะ ก็ผัดผัดไปเรื่อยๆนะคะให้เขาทำการคลุกเคล้าเนาะใส่ซอสหอยนะคะประมาณ หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะนะคะก็แล้วแต่เอ่อ แล้วแต่จำนวนเนาะจำนวนของเอ่อ ไก่ที่เราเอามาผัดนะคะ จากนั้นเนาะก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะซีอิ๊วขาวเนาะ ประมาณ สักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะน้ำตาล น้ำตาลนี่ใส่แค่หนึ่งช้อนชาก็พอนะคะ เพราะว่าเขาได้ความหวานจากหอมเนาะ น้ำตาลนะคะ จากนั้นลูกหล้าเมืองบนจะเอาเห็ดหูเห็ดหูหนูลงไปผัดด้วยนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ปกติสูตรนะคะ จะไม่ใส่มะเขือเทศเนาะ แต่ลูกล่ามบนอยากให้มีสีสันนะคะ แล้วก็อยาก อยากกินมะเขือเทศเนาะ ก็จะใส่มะเขือเทศลงไปผัดด้วยนะคะ ให้เขาสุกนะคะ ผัดให้เขาสุกดีนะคะ แล้วก็มาชิมก่อนเนาะว่ารสชาติเขาได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลูกล่ามบนขอชิมก่อนนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวขอเติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ ให้เขามีน้ำเนาะ มีน้ำนิดนึงนะคะ อันนี้เราจะใส่รสดีอีกไปด้วยนิดนึงก็ได้นะคะ รสดีเนาะ เพื่อให้เขามีความนัวนะคะ ใครที่ชอบหวาน ใครที่ชอบ เอ่อรสชาติไหนก็ปรุงตามใจชอบได้เลยนะคะ อันนี้ลูกลามือบนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่ต้นหอมนะคะ ต้นหอมเนาะ ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดไก่ผัดขิงของเราเนาะ ก็มาดูตอนจัดจานนะคะ เพื่อนๆว่าจะเป็นหน้าตาออกมาเป็นแบบไหนเนาะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กับเอ่อเสิร์ฟกับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ร้อนๆเนาะ ก็เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นเมนูสมุนไพรกินอร่อยนะคะ ก็ทำง่ายนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะ ก็ใครที่อยากทำตามนะคะ ก็ลองทำตามได้เลยนะคะ อร่อยนะคะ อันนี้ก็จะเอาไปฝากคุณยายข้างล่างนะคะ พอดีจะไปหาคุณยายข้างล่างเนาะ ก็จะไปฝากคุณยายข้างล่างนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ลูกล่าเมืองบนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของลูกล่าเมืองบนเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย